สวัสดีครับ
はじめまして、資源エネルギー庁でアジアゼロエミッション共同体構想を担当しております小林と申します。
ผม ชื่อโคบายาชิจากกระทรวงเศรษฐกิจการค้าและอุตสาหกรรม รับผิดชอบกรอบความร่วมมือ Asia Zero Emission
はじめにタイの NASDA、
Community หรือ AZEC ครับ
それから
ก่อนอื่น
日本のNEDO におかれましてはです
ต้องขอขอบพระคุณสำหรับ
ね、本日このセミナーを主催していただき、どうもありがとうございま
สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประเทศไทยหรือสวทช และเนโดประเทศญี่ปุ่น
す。また、タイのエネルギー省におかれましてはですね、
ที่ร่วมกันจัดงานสัมมนาในครั้งนี้ขึ้นมานะครับ
今回一緒に発表していただける
นอกจากนี้ผมต้องขอขอบพระคุณกระทรวง
ということで、
พลังงานของประเทศไทยที่ให้เกียรติกับผมได้ร่วมมาบรรยายในครั้งนี้ด้วยครับ
協力いただき、本当にありがとうございます。
งาน seminar ในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้หัวข้อ CCUS อย่างไรก็ตาม
本セミナーはですね、CCUS に関するものではございますが、
เมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
私からはですね、
ทางเราเพิ่งได้จัดงานประชุมระดับรัฐมนตรีขึ้นมาเป็นครั้งแรกครับ
先週末に初めての閣僚会合が開催されたばかりであります、
ผมจึงขอใช้โอกาสนี้
アジアゼロエミッション共同体構想について、
อธิบายเกี่ยวกับแนวคิดเรื่อง Asia
この場をお借りし てご説明させていただければと思います。
Zero Emission Community ให้กับทุกท่านได้รับฟังครับ
アジアゼロエミッション共同体構想の説明 に先立ち、
ก่อนที่ผมจะอธิบายแนวคิดเกี่ยวกับ Asia Zero Emission Community
アジアの脱炭素化の重要性、
ผมขออธิบายถึงความสำคัญของการ
それからアジアの実情、それを踏まえたアプローチの重要性について説明をさせていただきます。アジア地域は、
ลดการปลดปล่อยคาร์บอนในทวีปเอเชีย ซึ่ง ในทวีปเอเชียเนี่ยมีความเติบโตทางเศรษฐกิจ
その経済成長やエネルギー需要の増加に伴い、
แล้วก็มีความต้องการด้านพลังงานที่เพิ่มมากขึ้น
温室効果ガス排出量を
ส่งผลให้ปริมาณการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ย
1990年から
จากปี 1990 จนถึง
現在までにおおよそ3倍以上
ปีปัจจุบันนี้นะครับ
に増加させてきております。
เพิ่มขึ้นจากเดิมเป็น 3 เท่าตัวแล้ว
他方、1990年時点で
ในขณะเดียวกันในปี 1990 ปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
世界の排出量の3分の2を占めていた欧米はですね、
2 ใน 3เท่านี้มาจากฝั่งตะวันตก
その後、あまり排出量が増えておりませんで、
แต่หลังจากนั้นปริมาณก็ไม่ได้ค่อยได้เพิ่มมากขึ้น
世界の排出量のウェイトは
กลายเป็นว่าในปัจจุบันสัดส่วนของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั่วโลกเปลี่ยนจากซีกโลกตะวันตก
欧米からアジアにシフトしているという現状でございます。
มายังฝั่งเอเชียแทน ด้วยเหตุนี้การปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก
したがって、アジア地域の脱炭素化、
นะครับหรือว่าคาร์บอนในเอเชียจึงกลายเป็นกุญแจสำคัญเพื่อที่จะบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอนของโลกนี้
これは世界のカーボンニュートラルの実現に向けて鍵となります。そして、
ในขณะเดียวกัน
同時に
ก็มีความสำคัญต่อการลดปริมาณคาร์บอนและการรักษาความมั่นคงทางพลังงานของประเทศญี่ปุ่นด้วย
我が国の脱炭素化やエネルギーセキュリティ確保の観点からも極めて重要です。
ท่ามกลางสถานการณ์ดังกล่าว ประเทศในทวีปเอเชียโดยเฉพาะภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
こうした中で、アジア各国、
จึงได้วางเป้าหมายเพื่อบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี 2050
特に東南アジア各国はですね、2050 年、あるいは60年
หรือ 2060
いった期限に向かって、
สิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งก็คือ จะสนับสนุนความพยายามของแต่ละประเทศอย่างไรเพื่อให้บรรลุเป้าหมายดังกล่าวได้
カーボンニュートラルという目標を掲げているわけでございますが、こうした目標を達成していく上での各国の努力というのをどうやって支援していくかというのが非常に重要な要素となってまいります。で、カーボンニュートラルという目指すべきゴールは世界共通であります。
ความเป็นกลางทางคาร์บอนนั้น เป็นเป้าหมายร่วมของโลกใบนี้
しかしながら、各国の置かれた状況は様々です。
อย่างไรก็ดี แต่ละประเทศอยู่ในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน
こうした中でですね、欧米は
ภายใต้สถานการณ์เหล่านี้
基本的には石炭火力を早期に廃止して、
ประเทศฝั่งตะวันตกส่วนใหญ่ ได้เน้นย้ำจุดยืน เรื่องการเร่งยกเลิกการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหิน
再生可能エネルギーにシフトすべきである
และเปลี่ยนเป็นการใช้พลังงานหมุนเวียนแทน
という主張を非常に強く、繰り返しているわけでございます。これはですね、
ที่เป็นเช่นนี้ได้เนื่องจากการที่
基本的にはエネルギー需要が横ばいで、
ความต้องการด้านพลังงานและไฟฟ้า
かつ電力需要についてもやはり横ばいであって、
ในภูมิภาคนั้นมีลักษณะทรงตัว นอกจากนี้ประเทศยุโรป
一方でですね、黒海
ก็ยังมีศักยภาพด้านพลังงานหมุนเวียนที่สูงมากเนื่องจากสามารถนำพลังงานลมนอกชายฝั่งทะเลเหนือมาใช้ได้เป็นหลัก
の洋上風力を中心に再エネポテンシャルが極めて高いヨーロッパ、あるいは再エネポテンシャルが全般的に高い
ส่วนอเมริกาก็มีศักยภาพด้านพลังงานหมุนเวียนอย่างครบรอบด้านด้วยเช่นกัน
英国、こうした地域ではですね、ある意味極めて真っ当な戦略と
จึงอาจจะกล่าวได้ว่าในอีกนัยหนึ่ง
言えるかと思い
ภูมิภาคนี้มียุทธศาสตร์ที่เหมาะสมเป็นอย่างมาก
ます。欧米はですね、電力需要が横ばいですので、
เมื่อยุโรปและอเมริกามีความต้องการไฟฟ้าที่คงที่หากต้องการเพิ่มพลังงานหมุนเวียน
再生可能エネルギーを増やそうとすれば、必ず他の電源を減らす
ก็จำเป็นจะต้องลดแหล่งพลังงานไฟฟ้าอื่นๆลงแทน
必要がございます。一方でですね、
ในอีกด้านหนึ่งโดยเฉพาะฝั่งยุโรป
特に欧州はですね、そもそも石炭火力は
การใช้พลังงานถ่านหินเนี่ยไม่สามารถแข่งขันกับการใช้ก๊าซได้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ
ガスとの競争に敗れてしまっていて、
เพราะ
基本的にはCO2 のみならず、
พลังงานไฟฟ้า ที่ผลิตจากถ่านหินเนี่ย
NOx、あるいはSOx、
ส่วนใหญ่จะเป็นกระบวนการแบบเก่าที่ไม่เพียงแต่จะปล่อย CO2 ออกมาเท่านั้นยังมี
あるいはSUS、こういったものを非常に大量にまき散らしてしまう。
NOx SOx แล้วก็เขม่าออกมาในปริมาณที่มากด้วยเช่นกัน
旧式の石炭火力というものが主なものとなっております。
ด้วยเหตุนี้
したがって、こうした旧式の石炭火力はできるだけ減らしたいというのが、
การลดพลังงานถ่านหิน ที่เป็นกระบวนการแบบเก่า จึงกลายมาเป็นแนวคิดพื้นฐาน
基本的な考え方だと思います。
ในสถานการณ์เช่นนี้
こうした状況の中でですね、
การยกเลิกพลังงานความร้อนจากถ่านหินให้ได้โดยไวแล้วเปลี่ยนมาเป็นพลังงานหมุนเวียนนั้น
石炭火力を早期に廃止して、再エネにシフトしていく
ในอีกนัยยะหนึ่งถือว่าเป็นมาตรการที่มีความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง
というのは、ある意味真っ当な政策でというふうに考えられるかと思います。
ในทางกลับกันความยากในเชิงนโยบายเรื่องความเป็นกลางทางคาร์บอน
他方で、アジアのカーボンニュートラル政策の難しさはです
ในทวีปเอเชียนั้น
ね、エネルギー需要が増えているというところに起因する
เป็นเพราะภูมิภาคมีความต้องการด้านพลังงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ものがあります。加えて、そのアジアではですね、
อีกฝั่ง
欧米と異なりまして、
ในอีกด้านหนึ่งนะครับฝั่งเอเชียแตกต่างจากฝั่งของยุโรปและอเมริกาตรงที่ไม่สามารถผลิตก๊าซออกมาได้อย่างเพียงพอ
ガスが十分に産出せずに、一方でLNG は大変高価なために、近年の電力需要の大幅な増大、
นอกจากนี้ LNG ก็มีราคาสูงมาก
これに対してはですね、
ทำให้ทวีปเอเชียต้องเพิ่มปริมาณการผลิตไฟฟ้า
主として石炭火力を増やすということで対応してきたというのが、現状でございます。
จากถ่านหินเป็นหลัก เพื่อตอบสนองความต้องการไฟฟ้า ที่เพิ่มมากขึ้น ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งก็ส่งผลให้
結果としてですね、
ภายในเอเชียเนี่ย
アジアの石炭火力というのは非常に新しいものが多くて、
มีโรงงานไฟฟ้าพลังงานความร้อนจากถ่านหินเนี่ย
もちろんCO2 排出はするんですが、
ขึ้นเป็นจำนวนมาก แน่นอนว่ายังมีการปล่อย CO2 ออกมาอยู่
汚染物質の排出というものは相当程度抑えられています。
แต่ก็มีการควบคุมปริมาณการปล่อยมลพิษหรือมลสารให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม
こうした状況にあるアジアにとってですね、
จากสถานการณ์เหล่านี้สำหรับทวีปเอเชียแล้ว
欧米流の
มาตรการแบบตะวันตกที่เร่งยกเลิก
石炭火力早期廃止と
โรงไฟฟ้าพลังถ่านหิน
再エネシフトっ
เพื่อเปลี่ยนมาเป็นพลังงานหมุนเวียนแทนนั้น
ていうのはですね、基本的にはfeasibility が
โดยพื้นฐานแล้วจะมีความเป็นไปได้ยาก
難しいものとなってしまっています。
นอกจากนี้
また、
เมื่อพิจารณาเรื่องศักยภาพของพลังงานหมุนเวียนในทวีปเอเชีย
アジアの再エネポテンシャルを見ますとですね、特に東南アジアについて言うと、
โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงอาเซียนแล้ว
風力について、
จะพบว่า
欧米のようなですね、
เราไม่ได้มีพลังงานลมที่มากมายเหมือนกับยุโรปและอเมริกา
豊富な資源というものは見られません。
ดังนั้น
従いましてです
ความต้องการด้านพลังงานในเอเชียโดยเฉพาะอาเซียนที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
アジア、特に東南アジアではですね、引き続き増大し続けるエネルギー需要、そして電力需要のうち、
จะต้องพิจารณาว่า จะจัดหาพลังงานหมุนเวียนมาใช้กับความต้องการได้แค่ไหน
どれだけを再エネで賄
ในอีกมุมหนึ่ง เพื่อบริหารจัดการความมั่นคง
え、かつ、一方で電力システム全体の安定性を図るために、
ของระบบพลังงานไฟฟ้าโดยรวมแล้ว
おそらくは再エネをどれだけ入れたとしても、さらに今以上に必要となる可能性の高い火力発電、
ไม่ว่าจะจัดหาพลังงานหมุนเวียนมาใช้ในระบบได้มากแค่ไหน แต่การผลิตไฟฟ้าจากถ่านหิน ก็น่าจะยิ่งมีความจำเป็นมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่
こちらからの、いわゆる carbon footprint、
แล้วก็
これをどれだけ減らせるかということが大変重要になってまいります。
สิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่า carbon footprint ซึ่งการที่เราสามารถ ลดลงได้มากเท่าไหร่นั้น เป็นสิ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก
加えてですね、アジアの中でも
นอกจากนี้ในทวีปเอเชียแล้วสถานการณ์ของแต่ละประเทศเองก็มีความแตกต่างกันเป็นอย่างมาก
各国の状況は大きく異なってまいります。例えば、
เช่นในประเทศไทย
タイはですね、
เทียบกับแถบอาเซียนเองด้วยกันแล้วเนี่ยก็เป็นประเทศที่มีสัดส่วนการใช้พลังงานความร้อนจากก๊าซที่สูงมากแตกต่างจากที่อื่น
アジア、東南アジアでは例外的にガス火力の比率が非常に高い国でございます。
อย่างไรก็ดีบ่อก๊าซภายในประเทศ
しかしながら、国内のガス田はですね、
มีกำลังการผลิตที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
今生産が著しく減少してきておりまして、
และมีสัดส่วนการพึ่งพา LNG ที่สูงขึ้น
LNG に頼る比率がですね、増加しています。
ส่งผลให้ LNG ในท้องตลาด
結果として、今LNG の市場がですね、
มีราคาสูงขึ้นเป็นอย่างมาก เนื่องจากผลกระทบของวิกฤตยูเครน
ウクライナ危機によって非常に高騰しているという状況にあるために、
สภาพการนี้ทำให้ราคาค่าไฟฟ้าของประเทศไทยพุ่งสูงตามไปด้วย
タイの電力価格の高騰が生じています。
ภายในสถานการณ์เช่นนี้
こうした中、比率は少ないとはいえ、
แม้ว่าการผลิตไฟฟ้าจาก ถ่านหินในประเทศไทยจะมีสัดส่วนที่ไม่มากนักแต่ก็มีต้นทุนการผลิตที่ถูกมาก
タイにとって石炭火力は非常にコストの安い、今の状況下では貴重な電力を供給しているということになります。
จึงยังคงเป็นแหล่งพลังงานที่จำเป็น อยู่ในปัจจุบัน นอกจากนี้เมื่อพิจารณาเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์
一方で、太陽光のポテンシャルはです
ก็ถือว่าไทยมีศักยภาพค่อนข้างสูงในกลุ่มประเทศอาเซียน
ね、タイは東南アジアの中ではかなり高いというふうに言えると思います。
การที่ประเทศไทยจะดำเนินการลดการปลดปล่อยคาร์บอน
タイが脱炭素を進めていくためにはですね、
ผมคิดว่าไทยจำเป็นจะต้องจัดทำแผนขึ้นโดยคำนึงถึงสถานการณ์ของประเทศที่เป็นเช่นนี้ให้ดี
こうした自身の事情を踏まえて計画を作っていく必要があるというふうに考えております。
ในลักษณะเช่นนี้
こうした
ประเทศญี่ปุ่นเรามีมาตรการที่เรียกว่า 3E
中、我々はですね、我々は 3E というふうに言っているわけなんですけども、
ที่เน้น ถึงวิถีทางเพื่อให้เกิดความสมดุลดังกล่าว
このバランスを追求するというアプローチを主張しております。
สิ่งนี้แน่นอนว่าเป็นมาตรการด้านพลังงานแบบเฉพาะของญี่ปุ่นเอง
これはもちろんその日本独自のエネルギー政策ではあるんですが、
แต่ผมมองว่ามาตรการนี้สอดคล้องกับสถานการณ์ในเอเชียเช่นกัน
まさにアジアの状況にもですね、
ในการประชุมระดับรัฐมนตรีเอเซกที่ผ่านมา
当てはまるというふうに考えております。今回のAZEC の閣僚会合でです
แต่ละประเทศต่างพูดถึงความสำคัญของก๊าซ
ね、各国から
และ LNG เป็นอย่างมาก
ガス、あるいはLNG についての重要性ということを指摘する声が多く上がりました。アジアのエネルギートランジションの設計においてはですね、
การวางมาตรการเรื่อง Energy
もちろん再エネ、省エネ、
Transition หรือการเปลี่ยนผ่านพลังงานในเอเชียนั้น
それからエネルギーマネジメント、これらは極めて重要ですが、
แน่นอน พลังงานหมุนเวียนการประหยัดพลังงาน
それに加えましてです
การจัดการด้านพลังงานล้วนแล้วแต่มีความสำคัญ
ね、ガスの利用、さらには石炭火力でのバイオマス、
ยิ่งไปกว่านั้นควรพิจารณาเรื่องการใช้ก๊าซการผสมเชื้อเพลิงชีวมวลหรือแอมโมเนียในกระบวนการผลิตพลังงานถ่านหิน
あるいはアンモニアの混焼、さらにはCCUS 等を含めたです
หรือเรื่อง CCUS ต่างๆรวมเข้าไปด้วย
ね、化石燃料の低炭素、あるいは脱炭素利用というものが鍵になってくるというふうに、我々としては考えておりますし、
ประเทศญี่ปุ่นเล็งเห็นว่าการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล
アジアの国々も似たような考え方をしているということが確認できたと思っております。
แบบปล่อยคาร์บอนต่ำหรือการใช้แบบลดการปลดปล่อยคาร์บอนถือเป็นกุญแจที่สำคัญและเราพบว่าประเทศในเอเชียเอง
こうした中、
ก็มีแนวคิดที่คล้ายกัน
2022年1 月の
ด้วยเหตุนี้
岸田首相の
นายกรัฐมนตรีคิชิดะ
第208国会における
จึงได้ประกาศนโยบายผ่านการประชุมรัฐสภาครั้งที่
施政方針演説、それから
208 เมื่อเดือนมกราคม 2022 และในวันต่อมาท่านนายกก็ได้ร่วมแถลงนโยบายพิเศษในงานประชุม
その翌日だったんですが、ダボスアジェンダ2022 における特別演説において、
Davos Agenda
総理はですね、
2022
アジア各国が脱炭素化を進めるとの理念を共有し、
โดยมีใจความว่าแต่ละประเทศในเอเชียจะแบ่งปันปรัชญาความคิด
エネルギートランジションを進めるために協力することを目的として、
เพื่อส่งเสริมการลดการปลดปล่อยคาร์บอน โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะประสานความร่วมมือในการ
アジアゼロエミッション共同体、AZEC というふうにも呼んでおりますが、
ผ่านความเปลี่ยนผ่านพลังงาน
これを発表いたしました。
จัดตั้งกรอบความร่วมมือ Asia Zero Emission Community ที่เรียกว่า AZEC ขึ้นมา
その後、日本政府としてAZEC 構想の実現を目指すべく、
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมารัฐบาลญี่ปุ่นเองก็ได้หารือผ่านโอกาสต่างๆ
関係国の首相、閣僚、
กับนายกรัฐมนตรี
さらにはさまざまな
และ
エネルギー関係者
นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีของประเทศที่เกี่ยวข้อง
とさまざまな機会を通じて議論を重ねてまいりました。
ตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องด้านพลังงานโดยมุ่งหวังให้แนวคิดของ AZEC เป็นจริงขึ้นมาได้
また、2022 年の11月の第4回GX 実行会議において、
นอกจากนี้ในการประชุมคณะกรรมการ GX ครั้งที่
世界の脱炭素に貢献するための国際展開戦略
4 เมื่อเดือนพฤศจิกายน 2022 ก็ยังมีการระบุให้ AZEC เป็นหนึ่งในมาตรการสำคัญของยุทธศาสตร์ในการพัฒนาการลดการปลดปล่อยคาร์บอน
の中の主要な施策として、AZEC 構想の概要を示しました。GX
ในระดับชาติอีกด้วย
基本戦略では、カーボンニュートラルに積極的に挑戦する脱炭素に向けて我々と類似した
ยุทธศาสตร์หลักของ GX จะดำเนินการร่วมกับประเทศต่างๆในเอเชียที่มีปัญหา
課題を有するアジアの国々ととも
ที่คล้ายคลึงกับประเทศญี่ปุ่น ในการลดการปลดปล่อยคาร์บอนเพื่อมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนอย่างเต็มที่
に、各国の事情に応じたエネルギートランジションを目指す
พร้อมไปกับการน
アジアゼロエミッション共同体構想を実現した。
ำแนวคิดนะคะ
そして、
AZEC Zero Community มาทำให้เกิดขึ้นจริง
AZEC はですね、脱炭素を進めるアジアの国々からなるプラットフォームであって、
โดยมุ่งเน้นเรื่อง Energy Transition ให้สอดคล้อง กับสถานการณ์เฉพาะของแต่ละประเทศ
我々のリソース、そして経験を
นอกจากนี้ AZEC ก็ยังเป็นแพลตฟอร์ม
最大限活用して、
ที่ลดการปลดปล่อยคาร์บอน
あるいはこれまでも行ってきた
ที่ประกอบไปด้วยประเทศสมาชิกต่างๆในเอเชีย
別のイニシアティブであるアジアエネルギートランジションイニシアティブ、あるいは二国間クレジット制度等を通じましてです
ซึ่งประเทศญี่ปุ่นก็ได้นำทรัพยากรและประสบการณ์ที่มีอยู่เนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็มีความคิดริเริ่มเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานของเอเชีย
ね、技術面、資金面、人材面等で
ซึ่งเป็นความคิดริเริ่มที่สั่งสมมายาวนาน
手厚い支援を講ずる。
แล้วก็มีการหารือในการสนับสนุนอย่างเต็มที่ด้านทรัพยากร
さらにはパートナー国との政策協調を進め
เทคโนโลยีเงินทุนบุคลากรผ่านกลไก JCM
て、市場拡大による進出拡大とコスト低減を図る
นอกจากนี้ก็ยังส่งเสริมความร่วมมือในเชิงนโยบาย
といったことが決定されております。
กับ ประเทศพันธมิตรการขยายตลาดให้สอดคล้องกับการขยายเทคโนโลยีใหม่และการลดต้นทุน
そしてこの内容はグリーントランスフォーメーションを通じて、脱炭素、エネルギー安定供給、
นอกจากนี้
そして経済成長の3つを同時に実現すべく、
เนื้อหาเกี่ยวกับ 3 ประเด็นที่ควรดำเนินการไปพร้อมกันภายใต้แนวคิดเรื่อง
GX 実行会議や各省における審議会等での議論を踏まえまし
Green Transformation ได้แก่การลดปริมาณคาร์บอนการจัดการพลังงานอย่างมีเสถียรภาพ
て、昨年末に取りまとめられたGX 実現に向けた基本方針にも盛り込まれ、
และการเติบโตทางเศรษฐกิจก็ได้ผ่านการอภิปรายในที่ประชุมการดำเนินการ GX ผ่านการพิจารณาในแต่ละกระทรวงนะคะ
先日閣議決定されております。さらに、
โดยมีการผนวกเข้าไปกับนโยบายหลัก
2023年3 月4日になりますけれども、
แล้วก็นำแนวคิด GX มาทำให้เกิดขึ้นจริง
先ほど少し触れた通り、東京にてですね、
ได้รวบรวมไว้ตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา แล้วก็ผ่านอนุมัติ
エネルギートランジションを所掌する各国の閣僚による
จากคณะรัฐมนตรีเมื่อเดือนที่แล้ว นอกจากนี้เมื่อวันที่
AZEC 閣僚会合が開催されました。
4 มีนาคม 2023 ดังที่ผมได้กล่าวไปเลยแล้วในช่วงต้นก็ได้มีการจัดการประชุม AZEC ขึ้นที่กรุงโตเกียว
閣僚会合では、西村経済産業大臣が議長を務めたわけでございますが、
โดยรัฐมนตรีของแต่ละประเทศ
日本からはですね、西村経済産業大臣に加えて、
ก็ได้เข้ามา ที่กำกับดูแลเรื่อง Energy Transition ก็ได้เข้าร่วม
西村環境大臣が参加されました。
ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยระดับรัฐมนตรี
そして、ミャンマーを除く ASEAN9 カ国
ว่าการมี ที่ได้เข้าร่วมในครั้งนี้เนี่ยระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐศาสตร์การค้าและอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นมิสเตอร์นิชิมุระ
および豪州の10カ国から閣僚級が参加されました。西村経産大臣からは、
ก็เป็นประธาน แล้วก็ยังมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสิ่งแวดล้อมคุณนิชิมุระอีกท่านเข้าร่วมในฐานะตัวแทนของประเทศญี่ปุ่นด้วย
開会挨拶において、AZEC の基本的な3つの考え方、
โดยมีรัฐมนตรีจาก
脱炭素とエネルギーセキュリティの両立を図ること、
9 ประเทศเอเชีย ยกเว้นเมียนมาเข้าร่วม
そしてアジアの経済成長を実現しながら、
แล้วก็มีออสเตรเลียเข้าร่วมด้วยทั้งหมดเป็น 10 ประเทศ
脱炭素を進める。
ท่าน นายกท่านรัฐมนตรีนิชิมุระจากกระทรว
そして、
งเกษตรการค้าและอุตสาหกรรมญี่ปุ่นก็ได้เปิดงานเนี่ยได้พูดถึงแนวคิด
One Goal, Various Pathways というふうに言っておりますが、
3 ประการด้วยกันของ AZEC
脱炭素という目的は一つであったとしても、
ก็คือการลดการปลดปล่อยคาร์บอนควบคู่ไปกับการสร้างความมั่นคงทางพลังงาน
そのゴールに向けては
รวมถึงการพัฒนาเศรษฐกิจเอเชียให้เติบโตไปพร้อมกับการลดการปลดปล่อยคาร์บอน
多様な道筋があるということを示しております。
นอกจากนี้ยังกล่าวถึง
加え
One Goal Various Pathway ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแม้เราจะมีจุดประสงค์
て、 日本として政策協調、そしてさまざまな支援措置を通じてですね、
ซึ่งแสดงเห็นว่าเรามีจุดประสงค์เดียวกันในเรื่องของการ
アジアのエネルギートランジションを
ลดการปลดปล่อยคาร์บอนแต่ก็มีวิถีทางหลากหลายที่จะบรรลุ
進めていくということを表明いたしました。
เป้าหมายดังกล่าว พร้อมทั้งนี้ก็ได้ประกาศอย่างชัดเจนว่าประเทศญี่ปุ่นจะมีการประสานงานระดับนโยบายต่างๆ
加えてですね、オーストラリアと川崎を結ぶ水素サプライチェーンの構築、
ในการจัดเตรียมมาตรการที่สนับสนุนเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนถ่ายด้านพลังงานในเอเชีย
そしてネクシー、ジョグメック、さらにはJBIC
นอกจากนี้ก็มีการแนะนำเรื่องการจัดตั้ง Hydrogen Supply Chain เชื่อมโยงระหว่างออสเตรเลียและคาวาซากิ
といった各機関による支援に向けた
รวมถึงมาตรการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆเช่น
具体的な取り組みを紹介いたします。
NEXIQ JOGMEC แล้วก็ JBIC
このような考え方を含む
เพื่อดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม
共同声明
ในการประชุมระดับรัฐมนตรีในครั้งนี้ได้มีการรับรองคำแถลงการร่วมกัน
というものを閣僚会合では採択したわけでございますが、
เกี่ยวข้องกับแนวคิดที่ได้อธิบายมาด้วย
いくつかの国からはですね、より具体的なアクションへの期待というものが述べられつつ、
ในบางประเทศก็อาจจะมี การกล่าวความคาดหวังในการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรมที่มากกว่า
基本的に満場一致、そして拍手でもって
ในการพูดคุย
共同声明は採択されたわけでございます。
แต่คำแถลงการร่วมดังกล่าวเนี่ยสุดท้ายก็ได้รับการยอมรับอย่างเป็นเอกฉันท์แล้วก็ได้รับเสียงปรบมืออย่างกึกก้อง
またですね、AZEC 構想を提唱した岸田内閣総理大臣からも
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีคิชิดะ ผู้เสนอแนวคิดด้าน AZEC ก็ยังได้ส่งข้อความผ่านวิดีโอแสดงท่าทีที่มุ่งมั่นต่อกรอบความคิดนี้
ビデオメッセージが寄せられ、総理自らですね、この枠組みに対する強い思い入れが示された次第で
กรอบความร่วมมือเรื่อง AZEC Asia
ございます。
Zero Emission Community นี้
これをもってですね、
จึงถือกำเนิดขึ้นตามรายละเอียด
アジアゼロエミッション共同体が枠組みとして立ち上がったわけでございますけれども、今後はエネルギー効率、
ที่ผมได้อธิบายมา ต่อจากนี้ เราพร้อมวางมาตรฐาน
エネルギー変換、電化、
มาตรการสนับสนุนด้านการเงิน
電力部門及び金融部門の脱炭素化、
โดยมุ่งส่งเสริมเรื่องประสิทธิภาพในการใช้พลังงาน
再生可能エネルギー、エネルギー管理、バイオエネルギ
การแปลงพลังงานการเปลี่ยนมาใช้พลังงานไฟฟ้า
ー、天然ガス、
การลดการปลดปล่อยคาร์บอนในภาคการผลิตไฟฟ้าและก็ภาคการขนส่ง
LNG、水素、アンモニア、そしてCCUS、
การใช้พลังงานหมุนเวียน
カーボンリサイクル、
การจัดการด้านพลังงาน
加えて重要鉱物、
พลังงานชีวภาพก๊าซธรรมชาติ LNG ไฮโดรเจนแอมโมเนียและการรีไซเคิล CCUS รวมถึงแร่ธาตุที่สำคัญ
さらには持続可能なエネルギートランジションを目指す金融制度、さらにはネットゼロ排出、あるいはカーボンニュートラルへの多様かつ
และ การเปลี่ยนผ่านพลังงาน
現実的な道筋を追求する上での
ที่มีความยั่งยืนมากขึ้น นอกจากนี้เราก็ได้มีการจัดเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
さまざまな協力についてです
แบบองค์รวมเกี่ยวกับความร่วมมือต่างๆ
ね、ホリスティックな議論を行っていくということになっております。
ในการค้นหาวิถีทางที่หลากหลายและสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง
閣僚会合に合わせて、AZEC 構想における具体的な協力を創出・加速させるべく、
เพื่อให้เป้าหมายของ Net Zero Emission และความเป็นกลาง ทางคาร์บอนเป็นจริงขึ้นมาได้
3月3日、
ในวันที่ 3 มีนาคมก่อนวันที่เราจะจัดประชุมรัฐมนตรีเราได้มีการจัดประชุมเพื่อหารือเรื่องการลงทุนร่วมระหว่างภาครัฐและเอกชนเพื่อเร่งผลักดันความร่วมมืออย่างเป็นรูปธรรมภายใต้กรอบแนวคิด AZEC
閣僚会合の前日ですが、AZEC 官民投資フォーラムを実施しています。官民投資フォーラムでは、アジアの閣僚や国営企業から、脱炭素に向けたそれぞれの取り組みや、
การจัดการประชุมหารือเรื่องการลงทุนร่วมภาครัฐและเอกชนนี้
日本との連携への期待についてスピーチや発表がございました。
รัฐมนตรีและรัฐวิสาหกิจต่างๆในประเทศ
また、日本企業9社から
ในทวีปเอเชียก็ได้ขึ้นกล่าวนำเสนอมาตรการต่างๆ
脱炭素化に向けた技術、そして各社の取り組みについて
เพื่อลดการปลดปล่อยคาร์บอน รวมถึงความคาดหวังในการประสานงานร่วมกันกับประเทศญี่ปุ่น
ご説明があり、さらには日本の政府系機関等から
นอกจากนี้ก็ยังมีการนำเสนอเทคโนโลยีและวิธีการจัดการเพื่อลดการปลดปล่อยคาร์บอนจากบริษัทเอกชน 9 แห่งของประเทศญี่ปุ่น
関連する施策等についてもご紹介がありました。また、本のフォーラムに合わせまして、
และหน่วยงานภาครัฐของ
再エネ、バイオマス、水素、アンモニア、CCUS、LNG 等、
ญี่ปุ่นก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับนโยบายที่เกี่ยวข้องด้วย นอกจากนี้
多岐にわたる脱炭素分野での協力に関する
ในที่ ประชุมดังกล่าวก็ยังได้มีการประกาศ MOU ถึง 28ฉบับที่เกี่ยวข้องกับความร่วมมือด้านการลด
計28 件ものMOU が新たに発表されております。
การปลดปล่อยคาร์บอนในแต่ละสาขาได้แก่พลังงานหมุนเวียน
脱炭素化に向けた課題は、
ชีวมวลไฮโดรเจนแอมโมเนีย CCUS และ LNG
脱炭素に資する技術のコストをいかに低減させることができるかということでもあります。
หนึ่งใน ประเด็นที่เป็นเรื่องการ
この共同体のパートナー国
ลดการปลดปล่อยก็คือเรื่องที่
が協力して脱炭素技術に対する需要を創出することができれば、
การลดต้นทุนในเทคโนโลยีที่จะนำมาใช้ในการปลดปล่อย
スケールメリットを生かして脱炭素技術の導入のコストを低減させることが可能となり、
คาร์บอน ว่าสามารถทำให้ลดลงต่ำ ได้อย่างไรบ้าง หากประเทศพันธมิตรในกรอบความร่วมมือนี้สามารถร่วมกันสร้าง
早期にカーボンニュートラルを達成することにつながります。
demand เทคโนโลยีการลดการคาร์บอนขึ้นมาได้
逆に言えば、各国が共同して当たらなければ、
เมื่อ demand scale มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นก็สามารถที่จะลดต้นทุนในการนำเทคโนโลยีมาใช้ถูกลงได้
脱炭素技術の普及拡大は見通せない。したがって、
ส่งผลให้บรรลุเป้าหมายเรื่องความเป็นกลางทางคาร์บอนได้เร็วขึ้น
アジアゼロエミッション共同体構想実現の成否は、
ในทางกลับกันหากแต่ละประเทศขาดความร่วมมือก็จะไม่สามารถเผยแพร่เทคโนโลยีเพื่อลดการปลดปล่อยคาร์บอนในวงกว้างได้
このプラットフォームを我々がいかに活用できるかということにかかってくるわけでございます。アジアゼロエミッション共同体は、脱炭素化に向けた考え方を共有し、相互信頼に基づいた協力を推進することを目的に、
ดังนั้นความสำเร็จหรือความล้มเหลวตรงนี้เนี่ย ในแนวคิดเรื่อง AZEC เนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ประโยชน์ของแพลตฟอร์มนี้ได้อย่างไร
カーボンニュートラルに挑戦するアジアの国々からなる 開かれた
Asia Zero Emission Community เป็นแพลตฟอร์มที่เปิดกว้างสำหรับประเทศในเอเชียที่ต้องการท้าทายความเป็นกลางด้านคาร์บอน
プラットフォームでございます。今後はこの枠組みの下で、基準と基準作りといった政策協調、
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแบ่งปันแนวคิด
そして脱炭素に資する技術の開発実証、
ในการลดการปล่อยคาร์บอนและการส่งเสริมความร่วมมือบนพื้นฐาน
そして実装等に向けた
ของความเชื่อใจไว้แก่ใจซึ่งกันและกัน
支援といった取り組みを通じて、
จากนี้ไปภายใต้กรอบความร่วมมือนี้เราจะต้องประสานงานกันในเชิงนโยบาย
新しい技術の普及拡大とコスト削減を目指してまいります。なお、
เช่นในการสร้างมาตรฐานต่างๆรวมถึงการส่งเสริมให้เกิดการพัฒนา
今回の閣僚会合の成果については、
มีการสาธิตเทคโนโลยีนั้นการนำไปใช้จริง
今後の、日本がG7 の議長国を務めているわけですが
แล้วก็นำไปสู่การลดการปลดปล่อยคาร์บอนโดยมุ่งเน้นที่จะเผยแพร่เทคโนโลยีใหม่ในวงกว้าง
今年のG7 プロセスにおいてですね、
ทั้งนี้
議長国として折に触れて提起し
สำหรับผลสัมฤทธิ์จากการประชุมรัฐมนตรีในครั้งนี้เนื่องด้วยประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นประเทศเจ้าภาพในการจัดงานประชุม
て、世界のカーボンニュートラルの実現をリードする、
G7 ครั้งต่อไปในฐานะเจ้าภาพ
G7 といったレベルでも、
ประเทศญี่ปุ่นจะใช้โอกาสที่ได้จัด
多様な道筋
G7 ในครั้งนี้นำเสนอแล้วก็แบ่งปันให้ผู้เข้าร่วมตระหนักรับรู้ถึงวิธีการที่มีความแตกต่างในเวทีระดับโลกด้วยเช่นกัน
という認識というものをしっかりと共有していきたいというふうに考えております。ここまでAZEC の全体像、
ซึ่ง G7 เองก็เป็นผู้นำในเรื่องของการ
今般開催した閣僚会合及び
ทำให้เกิดความเป็นกลางในโลก
官民投資フォーラムについて説明させていただきました。
เท่าที่ผ่านมาผมก็ได้อธิบายเกี่ยวกับภาพรวมของ AZEC
最後に、このAZEC 構想の実現に資する取り組みの一つとしてですね、
แล้วก็การประชุมรัฐมนตรี การประชุมหารือเกี่ยวกับการลงทุนภาค ระหว่างภาครัฐและเอกชน
二国間、
สุดท้ายนี้ผมขอพูดถึงเกี่ยวกับการประชุมหารือความร่วมมือทวิภาคี
そして日台のエネルギー政策対話についてお話をさせていただこうと思います。
ด้านพลังงานของประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่น ซึ่งถือเป็นหนึ่งในการดำเนินงานเพื่อให้เกิดการสอดคล้องขึ้นกับแนวคิด AZEC
日台エネルギー政策対話、Japan-Thailand Energy Policy Dialogue、
การประชุมหารือความร่วมมือทวิภาคีด้านพลังงานระหว่างไทยและประเทศญี่ปุ่น
JTEPD と言いますが、
หรือ Japan Thailand Energy Policy Dialogue
こちらではですね、両 国の最近のエネルギー政策、特に2050年カーボンニュートラルに向けた取り組みを
จัดขึ้นเพื่อแชร์ข้อมูล เกี่ยวกับนโยบายด้านพลังงานของทั้งสองประเทศ โดยเฉพาะการจัดการ
相互で共有するとともに、
เพื่อมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี 2050 พร้อมทั้งแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
タイのカーボンニュートラル実現に必要なCCUS、EV、バッテリー、
เกี่ยวกับเทคโนโลยีแต่ละสาขา
そして水素、アンモニア、
เช่น CCUS EV แบตเตอรี่ไฮโดรเจน
再生可能エネルギー、そして省エネルギー、LNG、ガスといった
แอมโมเนีย พลังงานหมุนเวียน การประหยัดพลังงานและแก๊ส LNG ที่จำเป็นต่อการมุ่งสู่ความเป็นกลาง
個別の技術分野について意見交換を行っております。
ในทางคาร์บอนในประเทศไทย
今年はですね、
โดยจัดขึ้นในวันที่
1 月の12 日、13 日に
12-13 มกราคมที่ผ่านมา
この会合を行っております。日タイ両国ともです
การประชุมดังกล่าวทำให้ประเทศ
ね、日タイ企業間の具体的な協業プロジェクトのさらなる創出
ทั้งสองประเทศตระหนักถึงความสำคัญของ
ということが重要であるということを確認するとともに、
การสร้างโครงการความร่วมมือระหว่างเอกชนไทยและญี่ปุ่น
アジアゼロエミッション共同体構想の実現に向けて協力をしていく
และ เห็นด้วยกับความร่วมมือ ในการนำแนวคิด
ということで一致しております。
AZEC มาทำให้เกิดขึ้นจริง
その際、議論を少し紹介させていただきますと、タイ側からはです
ในโอกาสนี้ ผมขอแนะนำประเด็นการเจรจาจากงานประชุมดังกล่าวเล็กน้อย
ね、CCUS について極めて高い期待が示されております。
อันดับแรกประเทศไทยคาดหวังในเรื่องของ CCUS ไว้สูงมาก
これまでタイのCCUS については、
ที่ผ่านมา โดยปกติแล้วปตท.
PTT がタイ側の協力主体となることが一般的でありましたが、
มักจะเป็นผู้ให้ความร่วมมือ หลักด้าน CCUS ในฝั่งของไทย
実は、
แต่ในความเป็นจริงแล้วในประเทศไทย
国内でいくつかの石炭火力を持つ
มีโรงงานไฟฟ้าพลังงานความร้อนจากถ่านหินอยู่หลายแห่งมาก
EGAT もですね、特に前もの石炭火力を中心に、現在CCUS、そして日本との協力に
เช่น EGAT หรือการกฟผ.เองก็ได้แสดงความสนใจเกี่ยวกับ CCUS และความร่วมมือกับประเทศญี่ปุ่น
高い関心を示している
โดยวางเป้าหมายไว้ที่โรงไฟฟ้า
ところでございます。
แม่เมาะเป็นหลัก
で、今回のAZEC 閣僚会合の際に
ในการประชุมรัฐมนตรี AZEC ที่ผ่านมา
はですね、訪日されたスパッタナポン副首相兼エネルギー大臣
ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคุณสุพัฒนพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐกิจ
と西村経済産業大臣の間でですね、CCUS に関する経済産業省とタイエネルギー省の間の協力覚書が締結されております。
การค้าอุตสาหกรรมคุณนิชิมุระก็ได้ร่วมลงนาม MOU ระหว่างทั้งสองกระทรวงเพื่อความร่วมมือด้าน CCUS
今後はですね、CCUS
ในอนาคต
は
ผมคิดว่า CCUS จะกลายเป็นประเด็นหนึ่ง
日タイエネルギー協力の重要な一要素となると思っております。
ที่สำคัญในการร่วมมือในความร่วมมือด้านพลังงานระหว่างไทยและญี่ปุ่น
ぜひ皆様のご活躍とご貢献を
สุดท้ายนี้ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะประสบความสำเร็จและสร้างประโยชน์สุขต่อไปได้
私からもお願いしつつですね、私のご説明を終えたいと思います。
ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณครับ
ご清聴どうもありがとうございました。